สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาขึ้นของที่ ทุ่งตะโกเขาปีบนะครับ มาขึ้นทุเรียนนะครับ วันนี้จะไปทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ การจอดรถนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น ที่นะครับค่อนข้างจะเอียงนะครับค่อนข้างจะเอียงลงไปที่ หน้าถนนนะครับ เพราะฉะนั้นการจอดรถนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ ก็อย่าลืมหนุนล้อนะครับ อย่าลืมหนุนล้อนะครับ สำหรับรถรุ่นเก่าๆเนาะครับ เพราะบางทีเราล็อกเบรกมือนะครับ เพราะรถ นะครับ พวกนี้มันจะเป็นในระบบของลมนะครับ ของลมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องระวังนิดนึงเวลาถ้า นะครับ ลมมันหมดแล้วรถมันจะไหลได้นะครับ บางคน จะล็อกหางหรือล็อก หัวล็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับ มันจะ <coughs> คือเบรกนะครับมันจะไม่ล็อกนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอธิบายในส่วนของรถของเรานะครับในรุ่นใหม่ๆตัวนี้นะครับ เพื่อให้ ผู้ติดตามนะครับ FC ได้รู้นะครับก็คือรถของเราเนี่ย รุ่นใหม่ๆนะครับมันจะมี กำลังเบรก2ชั้นนะครับ กำลังเบรก2ชั้นนะครับมันจะ safety นะครับในกรณีที่ถ้า ลมรั่วนะครับเบรกแตก นะครับ มันจะล็อกนะครับมันจะล็อก นะครับ ในส่วนของตัวแม่นะครับมันก็จะล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นรถของเราก็มั่นใจนะครับมั่นใจ นะครับว่า มันจะไม่ไหลนะครับแต่ถ้าจะให้ 100% จริงๆนะครับก็คือ เราก็จะควรจะต้องหนุนล้อนะครับ หนุนล้อนะครับ ให้ดูเบรกนะครับพวกนี้นะครับมันจะเป็นระบบ safety นะครับ แล้วในตัวนี้นะครับในกรณีที่เบรกแตกลมรั่วนะครับ มันล็อกนะครับมันก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มากับรถนะครับ สามารถที่จะมาเปิดตัวนี้นะครับแล้วขัน นะครับเอาเข้าตรงนี้นะครับ ขันน็อตตัวนี้นะครับบังคับเข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถจะไปถีบนะครับ ไอ้ สปริงเบรกตัวนี้นะครับให้สามารถรถนะครับ เคลื่อนไปได้นะครับ มันก็จะคลายนะครับทั้งทำเหมือนกันนะครับทั้ง ในส่วนของล้อ ที่มีกะละมังเบรก2ชั้นนะครับ ส่วนในตัวหางนะครับ หางก็จะเป็นหาง สามเพลานะครับ หางสามเพลานะครับ มันก็ จะเป็นเบรกนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นก่อนๆจะเป็นเบรกชั้นเดียวนะครับ กระมังชั้นเดียวนะครับถ้าเป็นหางสองเพลานะครับ อันนั้นเวลาที่เราจอดนะครับเราล็อกเบรกหางหรืออะไรแล้วแต่นะครับถ้าเวลาเบรกนะครับ ถ้าลมหมดนะครับ มันจะไม่ล็อกนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับมันจะล็อกนะครับ แล้วในกรณีที่นะครับ ลมรั่วเบรกแตกนะครับเราไม่สามารถจะเคลื่อนรถไปได้นะครับเพราะว่าเบรกมันล็อกนะครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ในหางนะครับ เราสามารถจะถอดออกมานะครับ แล้วมาใส่ตัวนี้นะครับ เนี่ยมาเปิดตัวนี้ออกนะครับ แล้วอัดนี่เข้าไปคลายมันจะไปบีบสปริงนะครับ ให้เบรกนะครับมันคลายนะครับเราก็สามารถที่จะนำรถ เข้าไปซ่อม หรือว่านำรถเคลื่อนที่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะ เผื่อเจอปัญหานะครับ ที่หน้างานนะครับเผื่อเราจะได้แก้ไข ได้นะครับก็เป็นความรู้นะครับเป็นเทคนิค ที่จะนำมาบอกเล่ากันนะครับแล้วก็การจอดนะครับก็คือ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้อง นะครับ หนุนล้อนะครับให้เป็นนิสัยนะครับการขับรถนะครับ อันนี้เราหนุนอยู่นะครับ ก็บางทีเราก็ อาจจะไว้ใจ ไม่ได้ 100% นะครับ แต่ว่า เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็ให้ท่านนะครับหนุนล้อนะครับ แต่ของเรามั่นใจนะครับว่ารถเราไม่ไหลนะครับ เราใส่เบรกมือแล้วก็ เราเชื่อว่า นะครับ รถเรานะครับ ไม่ไหลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ข้อห้ามเลยนะครับก็คือการจอดรถแบบนี้นะครับ ในที่ลาดเอียงก็คือห้ามใส่เกียร์คาไว้นะครับ เพราะว่า น้ำหนักของรถนะครับมันจะไปอยู่ที่เกียร์นะครับอยู่ที่เฟืองเกียร์เฟืองเกียร์จะรับน้ำหนักเต็มๆเลยนะครับ แล้วเวลาลมหมดนะครับ เวลาที่ลมมันหมดนะครับ เราจะขึ้นไปสตาร์ทบางทีเราปลดเกียร์ไม่ออกนะครับ เราปลดเกียร์ไม่ออกคลัตช์มันจะแข็งนะครับ เราไม่สามารถจะปลดเกียร์ได้ นะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์มันจะแข็งนะครับเราฝืนเหยียบบางทีมันอาจจะทำให้ ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์อาจจะเสียหายได้นะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับที่ จะเอามานะครับทำคอนเทนต์ให้ได้รู้กันนะครับสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับ มือเก่าแล้วก็ถ้ารู้แล้วก็ เลื่อนผ่านนะครับเนาะก็ฟังเป็น เขาเรียกอะไร ฟัง ผ่านไปก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ที่เข้ามาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับก็มีความรู้มีสาระอะไรก็จะนำ มาเล่าสู่กันฟังครับ ก็ขอบคุณครับ